รดน้ำระบบอัตโนมือนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำต้นไม้นะคะ ข้าวโพดกับถั่วฝักยาว ดูต้นถั่วฝักยาว ต้นมะพร้าว ตักน้ำนะคะ อยู่คลอง อัตโนมือไปเลยค่ะ เนี่ยต้นข้าวโพดต้นหนึ่ง มะละกอ มะพร้าวใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ